ครับผมสวัสดีครับพวกผมกลุ่มที่ 12 วันนี้ก็จะมาทำรายงาน เรื่องนมข้าวโพดนะครับ สมาชิกก็มีดังนี้ครับนายเดชมุกโตครับ พานุพงษ์ชแลมนุนุชครับ แล้วก็ภูริเดชนายไม้ และผมเดชชนุสรครับ ครับผมเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ทำข้าวโพดคั้นกันนะครับ
นี่ข้าวโพดครับ นี่ใบเตย หม้อกระมัง
และช้อนนะครับ
และเครื่องปั่น
และนี่ฝาหม้อนะครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกก็เป็นการปอกข้าวโพดนะครับ ปอกออก
พอแล้ว
พอปอกเสร็จแล้วก็จะได้ข้าวโพดแบบนี้ครับ
ครับผมวันนี้ก็จะมาขั้นตอนต่อไปก็ล้างใบเตยกับข้าวโพดนะครับ ครับต่อไปพอล้างเสร็จเราก็มาปอกข้าวโพดกันครับ วิธีปอกที่ คนเขานิยมกันก็ ฝานอย่างเงี้ยเฉือน โอ้
ใช้อันนี้ปั่น เนี่ยใส่ต้มในหม้อโปะแล้วก็ ปั่นเลย พอต้มไปแล้วก็ กดกดกดนะ ใช้จี้จี้จี้อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ตังข้าวโพดกับใบเตย
ครับหลังที่จะ ต้มน้ำเดือดแล้วใส่สังข้าวโพดลงไป แล้วก็ใส่ใบเตยครับ
เพื่อความหอม
กดน้
ใส่ใบเตยไปนี่ก็เพื่อเพิ่มความหอมของน้ำซังข้าวโพดนะครับ
ต้มไว้ประมาณ 10 นาทีครับ เพื่อให้ความหวาน
จากที่เราต้มน้ำซังข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นข้าวโพดให้ละเอียดนะครับ
ตักน้ำใส่เข้าไปที่ข้าวโพดนะครับ
มาแล้ว
ก็ทำการปั่น
เราปั้นแล้วเราก็จะเอาน้ำข้าวโพดที่ปั้นแล้วมากรองนะครับ
มีเนื้อเยอะ
เยอะๆเลย
ไม่มีน้ำเยอะ เอ้ยเนื้อเยอะ น้ำน้อย
ต่อไปเราจะมาเคี่ยวน้ำข้าวโพด
เคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดเคี่ยวเพราะมันจะทำให้มันไหม้นะครับ
ต้นไม้นะครับ
เคี่ยวให้มันเดือดสักพักนะครับ
ต่อไป ที่น้ำข้าวโพดที่ต้มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่แก้วกินได้เลยครับ
นี่นะครับคือ น้ำนมข้าวโพดที่เสร็จแล้วต่อไปเราจะต้องกินนะครับอร่อยแน่นอนครับรอหายร้อนก่อนครับแม่งร้อน นี่ครับกินนะครับ แม่งร้อนด้วย ร้อนครับ
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริง
ครับ นี่คือน้ำตาลข้าวโพด